คนที่เกิดวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธกลางวัน วันพฤหัส วันศุกร์ และวันอาทิตย์ พินแนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำตาลค่ะ สีนี้จะเป็นสีที่หนุนดวงการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตาได้ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ จะมีเครื่องรางในดูดเงินดวงตาที่สาม ดวงตาที่จะมองหาโอกาสช่องทางการเงินการงานและโชคลาภใหม่ๆมาให้นะคะ เป็นลักษณะของดวงตาอีโบราณสายลากลงมาแบบนี้นะคะ พร้อมเลขนำโชค สี่สองแปดเก้า เลขหนุนการเงินที่มาจากคนเกื้อหนุนค้ำคูณเสริมตำแหน่งหน้าที่การงานการค้าขายหกสามเก้าห้า และชุดคู่เลขสิบหกตัวนะคะ จะเป็นชุดคู่เลขที่หนุนนำในเรื่องของโชคลาภ โดยเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ พร้อมพุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน ยันเศรษฐีหนุนการเงินโชคลาภณเมตตาพร้อมชุดคู่เลขมงคลมหามงคลแห่งโชคลาภ ชุดคู่เลขที่จะนำพาแต่ความโชคดีมาให้นะคะ หลายคนโชคไม่ดีค่ะ เสี่ยงโชคไม่ค่อยได้เฉียดไปเฉียดมา มีปัญหาเรื่องพื้นดวงปีชงนะคะ ติดต่อการงานติดติดขัดขัด ใช้ความลับของชุดคู่เลขมงคลมหามงคลแห่งโชคลาภเลยนะคะ กระเป๋าสตางค์ทุกใบทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ พินจะมีเคล็ดลับวิธีการใช้จัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบค่ะ รุ่นนี้เป็นใบสั้นแบบพับนะคะ แปดร้อยห้าสิบเก้า บาท ใครสนใจสั่งได้ในตะกร้าของคลิปก่อนหน้านี้ หรือไม่งั้นก็ในตะกร้าของคลิปถัดไปนะคะ